ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับตีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะตีอยู่ที่แอมมานประเทศจอร์แดนได้ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม train กันแล้ว ซึ่งตอนนี้ตีก็ยังว่างแล้วก็มีเวลาพาทุกคนไปเที่ยวทะเลเดดซี ทะเลเดดซีนะคะ หรือว่าทะเลแห่งความตายที่ชื่อเนี้ยเพราะว่าใต้น้ำอ่ะมันไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่เลยนะ นอกจากเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียบางชนิด เพราะว่ามันมีความเค็มมากทุกคน แบบเค็มกว่าน้ำทะเลปกติอะประมาณ 10 เท่า ส่วนตัวตีเป็นคนชอบไปเที่ยวทะเลอยู่แล้ว ความรู้สึกที่เราสามารถลอยตัวอยู่บนผิวน้ำได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือมันจะเป็นยังไง จริงๆอ่ะตีมี add-on สเก็ตดูไปให้พี่ไกด์ด้วยนะคะ เพราะว่าวันเนี้ยตีอยากไปทะเลสาบ Pink Lake ด้วย พื้นที่รอบข้างอ่ะเหมือนอยู่บนดวงจันทร์แล้วก็มีทะเลสาบสีชมพูอะไรเงี้ย ก็ตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณ7โมงนะคะ เตี่ยนัดพี่ไกด์ไว้ประมาณ8โมง ซึ่งเราก็ยังมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ในการทานข้าวเช้าต่างๆอ่ะประมาณ1ชั่วโมง เดี๋ยววันเนี้ยตีจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า แล้วอันนี้นะคะก็คือเพื่อนผู้ที่ทันในการตื่นมากินอาหารเช้าค่ะ
พี่เขามารับประมาณ 8 โมงนะคะ เราก็เริ่มออกเดินทางกันเลย สำหรับทริปนี้เนี่ยตีจะไปกับทัวร์ของ The Cave Jordan ค่ะ พี่เขาเป็นนักศึกษาไทยที่มาเรียนอยู่ที่จอร์แดน ข้อดีก็คือพี่เขาสามารถพูดภาษาอาหรับิกได้ค่ะ ใครมาครั้งแรกตีแนะนำให้จ้างไกด์นะคะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาพูดภาษาอาหรับิกกัน นอกจากจะเป็นทะเลเดดซีแบบ one day trip เขาก็ยังมีทริปที่ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจอร์แดน ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายวาดิรัม หรือว่านครเพตราค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ตีแปะพิกัดไว้ให้แล้วใน description box ค่ะ
สมาชิกของเราในทริปนี้นะคะ ซูซี่ ไอ พี่ฝ้ายข้างหลัง มีพี่ฟ้าแล้วก็อ่อมนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Pink Lake นะคะ นี่ อันนี้แบบพี่ฟ้า ตึงคือมันก็ชมพูอยู่ทุกคนสีเป็นชมพูแต่ว่าบ่อมีน้อย ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายรูปกันที่นี่ 1 2 3ปึ๊บ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่อีกหนึ่งจุดเช็คอินของ Dead Sea ก็คือ Salt Beach ซึ่งเราอาจจะต้องเดินลงไปตรงนี้ไกลมาก เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้พี่ไกด์เขาบอกนะคะทุกคนว่าน้ำทะเลของ Dead Sea จะลงประมาณ1เซนต่อปี เดี๋ยวตีพาไปถ่ายรูปกันนะ โห พี่แบ๊ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำทะเลที่เค็มที่สุดในโลกกันเฮ้ยตื่นเต้น นี่แหละครับ ดูด้วยกันดิมึง
ช้อนเลย
มึงนี่ เขียวขม เขียวขม ไอ้เหี้ยขมวะ ใครให้มึงกินเยอะขนาดนั้นกูให้มึงชิม
ช้อนเลยช้อนเลย
ตอนนี้พี่ไก่กำลัง คุยกับป้อม ทุกคนเรามาอยู่ที่โรงแรมแกรนด์อีสแล้ว คือเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันที่นี่ แล้วก็ทานข้าวอะไรก็คืออยู่ที่นี่เลยเอ๊ะได้เลยค่ะ May I order the orange juice please? Yes, fresh orange. One. เอาไหม2 50 2 62
ขอถอนคำพูด
รีวิวขนมอาหรับ
ก็ตอนนี้นะคะเราได้ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทะเลเดดซีกัน
ไปกัน
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ลอยเลย
ตรงนี้ได้เหรอ
ขอสวยๆขอสวยๆ posture แบบสวยๆเออ
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราลอยตัวกันหอมปากหอมคอประมาณหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย